สวัสดีครับผม วันนี้จอผักกาดนะครับ จอผักกาด ผักกาดจอนะ มีป่นแล้วครับผม ป่นปลา นี่น้ำเงี้ยวนะ เมื่อวาน เริ่มเดือดแล้วครับผม นี่เสร็จแล้วนะครับผม กระดูกอยู่ข้างล่างนะ เจียวกระเทียมเรียบร้อยใส่เข้าไปด้วยนะ หอมแล้วครับผมทำเยอะเลย แต่จริงๆมันก็ไม่เยอะนะขนาดนี้แต่ว่าเต็มที่แหละ อร่อยนะครับผม เดี๋ยวหักพริกใส่หน่อยนะยีพริกใส่นิดหน่อยก็จบแล้ว นี่ก็เป็นพริกนะครับผมนี่คั่วละ เดี๋ยวยีใส่ก็พอดีแล้วครับมือเดียวเนาะ เดี๋ยวลองเปิดดูเลย โอ้โห นะฮะ เดี๋ยวกันเด้อ ตรงนี้เลยนะฮะ อุ้ย เยอะเกินไปมันจะเผ็ดแย่เนี่ย โอเคนะหนึ่ง อีกนิดหน่อยนะสัก 2-3 เม็ดพอแล้ว จบข่าวแล้วมั้ง นะไม่ให้เผ็ดมากนะ อีกหน่อยก็ได้เอา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว จบแล้วแค่นี้เก็บไว้ก่อน นะ จบแล้วครับผม นะฮะ จอผักกาดครับผม รับรองอร่อยนะฮะ ออกเปรี้ยวๆหน่อยนะครับผมใส่น้ำมะขามนะ มะนาวไม่ใส่ละมันดูแล้วมันจะ เปรี้ยวเกินละ ตอนแรกว่ากะไว้ใส่มะนาวด้วยมันจะได้หอมอาจจะใส่นิดหน่อยได้อยู่นะ เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันนิดๆนะ ให้มันหอม อันนี้หน่อยนะครับ หอมอะไรเขาเรียก โอ้อันนี้เสร็จแล้วนะครับผมจบข่าว นะฮะอันนี้ป่นครับผม นะทำป่นปลานิดนึง ที่ก็เยอะอยู่แต่ว่า กินหลายอย่างเหลือเกินนะฮะโอเคนะครับผมจอผักกาด EP นี้นะฮะ